ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด้อจ้าเด้อ สวัสดีตอนสายนะคะ ตอนบ่ายๆเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลมือบ้านกันก่อนเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจธูปสบู่นั่นโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านน้ำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะท่านใดที่สนใจสินค้า โทรเข้ามาตามเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อจ้าเด้อ ก็จะมีธูปมงคลไอ้ไข่เนาะจ้าเนาะแล้วก็สบู่สบู่มีพร้อมส่งสองสูตรเด้อจ้าเด้อสูตรมะเขือเทศแล้วก็แครอทนะคะ แพ็คหนึ่งมีสิบก้อนเด้อจ้าเด้อหนึ่งแพ็คราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสำหรับธูปชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทุกรายการนะคะสำหรับท่านใดที่ สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะหรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยเจาะบอเข่าเด้อจ้าเด้อ เจาะไม่เข้านะคะ มาเลขเด่นเนาะจ้าเนาะเด่นมาวิ่งรูดเนาะจ้าเนาะแล้วก็ รองบอมาเด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยเจาะบอเข่าเข่าเลขในตารางสองสามสามสอง รอบ วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ สอง สาม เจ็ด แปด สี่ เก้า นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสองและรองสามนะคะ เด่นสองและรองสามวิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อจ้าเด้อเด่นสองรองสามวิ่งได้รูดได้นะจ้าเนาะ ท่านใดที่จับไปแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ รวมสามฮานอยเหมือนกันนะคะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ หกชุดเด่นนะคะ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด นะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ